ว่าปัจจัยองค์ประกอบให้เกิดสัมมาทิฏฐิมีกี่อย่าง ตอบว่ามีสองอย่างคือปรโตโฆสะ การได้ยินได้ฟังจากผู้อื่นและโยนิโสมนสิการการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ทำไว้ในใจอย่างถูกต้องมีเหตุผล
ปรโตโฆสะ
ปรโตโฆสะ
ซึ่งบางทีเราก็แปลว่าสิ่งแวดล้อมใช่ไหมท่านอาจารย์
ได้ครับสิ่งแวดล้อมได้ครับ
ครับ
จะเป็นสิ่งแวดล้อมทางวัตถุหรือสิ่งแวดล้อมทางบุคคลอะไร ก็ได้ตำราก็ได้ครับ
ครับ
สำนักก็ได้
ครับ ถ้าว่าคนได้ปรโตโฆสะที่ดี
ครับ
แล้วก็มีโยนิโสมนสิการก็ย่อมที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าเดินทางถูก
โสมนสิการ ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ
ก็ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ
ครับ
ครับ
ไม่เกิดสัมมาทิฏฐิ แต่ในตรงกันข้ามก็ทำให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
แต่ในสองอย่างนี้ที่สำคัญกว่าคือโยนิโสมนสิการ
ครับ
นะฮะ แม้จะได้ปรโคสะไม่ดีแต่ถ้ามีโยนิโสมนสิการดี เขาเอาตัวรอดได้
ครับ
ครับ ถามต่อไปว่าสัมมาทิฏฐิได้อาศัยทำอะไรอุดหนุนจึงจะมีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเป็นผล ตอบว่าอาศัยธรรมห้าอย่างอุดหนุนคือ1ศีล2การสดับตรับฟังมาก3การสนทนาธรรม4สมถะ5วิปัสสนา สัมมาทิฏฐิอาศัยธรรมอะไรอุดหนุนจึงจะมีเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติเป็นผล แต่ว่าธรรมที่อุดหนุนสัมมาทิฏฐิก็คือ1ศีล2สุตะ3สากัจจา4สมถะ5วิปัสสนา นี่จะอุดหนุนสัมมาทิฏฐิ
ครับ